สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 344 ค่ะ 344 นะคะ ช่องทางการติดต่อถ้าสนใจสินค้าร้านลูกไม้วิภาไลน์มาสั่งได้ที่ไลน์แอดวิภานะคะ หรือเบอร์โทร 2 เบอร์ที่ให้ไว้ด้านบนนี้ค่ะ รหัส 344 เชื่อว่าหลายคนรอคอยรุ่นนี้แบบนี้จริงๆนะคะ นั่นก็คือผ้าแก้วดอกลอยค่ะ ก็วันนี้มาพร้อมกับลายใหม่นะคะลายใหม่แต่ว่ายังคงเป็นผ้าประเภทเดิมค่ะ หลังจากที่เราลงไปแล้วจำรหัสได้แล้ว อันนั้นคือขายดีมาก แล้วก็คือหมดทุกสีทุกไซส์ภายในเวลาอันรวดเร็วมากๆเลยนะคะ สินค้างานเสื้อลูกไม้เป็นสินค้าสั่งตัดตามคิวนะคะ ตามออเดอร์ที่คุณแม่สั่งน้ำส้มจะมีสต็อกผ้าไว้ค่ะ คุณแม่สั่งมาไซส์ไหนนะคะ น้ำส้มตัดให้ตามไซส์คุณแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นรอคิวตัดผลิตแล้วก็จะส่งให้ประมาณ 7 วันโดยประมาณนะคะ อาจจะเร็วกว่านั้นหรือว่าช้ากว่านั้นก็ประมาณ 7 วันนะคะ ถามคิวถามเวลาช่วงรับกันเข้ามาได้ตอนสั่งซื้อค่ะว่าคิวยาวไหมนะคะ อย่างที่แจ้งไปค่ะ ตัวนี้ค่ะกลับมาแล้วกับผ้าแก้วนะคะ เป็นงานผ้าแก้วดอกลอยค่ะ ก็คือจะเป็นลายใหม่นะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด 2 สีค่ะ มีครีมและเทานะคะสำหรับไซส์ค่ะเรามีไซส์เริ่มต้นที่ 36 38 40 42 และก็ 44 นะคะ ไซส์ปกติรุ่นนี้อยู่ที่ 1,250 บาทค่ะ 1,250 บาท โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขแบบปรับปรุงแก้ไขไซส์นะคะ ขออนุญาตรับชำระเงินเต็มจำนวนค่ะ ทีนี้มาดูแบบกันนะคะ แบบยังคงเป็นแบบเดิมกับรุ่นก่อนนะคะ นั่นก็คือจะเป็นแบบที่ใส่ง่ายๆ ใส่สบายๆค่ะ หลายคนชอบได้รับไปแล้วคือเรียกร้องกันเข้ามาละมากมายว่าอยากให้ทำผ้าแก้วดอกลอยอีกนะคะ แบบจะเป็นคอกลมปาดค่ะ คุณแม่ค่ะ เป็นกลมปาดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีการเซาะลูกไม้นะคะ นั่นก็คือลายดอกเขาแบบนี้ค่ะ มาประดับตกแต่งนะคะ ให้รอบคอเลยค่ะ แขนนะคะมาพร้อมกับแขนบานปลายแขนหรือแขนคุณนายค่ะ ตัวนี้จะมีความแบบว่าเป็นกระบอกลงมานะคะ แล้วก็บานออกในช่วงปลายแขนค่ะ แต่ว่าแขนบานของเราค่ะ ไม่ได้บานมากจนใส่แล้วรำคาญนะคะ หรือว่ามันก็ไม่ได้แคบมากจนแบบดูธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ บานคุณนายบานกำลังสวยค่ะ นี่นะคะ เวลาใส่แล้วแขนบานสองฝั่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในส่วนของตัวเสื้อค่ะ จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้เขาจะมีความมันจะไม่มีเกล็ดนะคะ ไม่มีเส้นคัดค่ะ มันจะไม่ได้เข้ารูปนะคะ แต่ว่าเราทำแพทเทิร์นให้มีความแบบช้อนเอวเล็กน้อยค่ะ เห็นไหมคะ มันมีความแบบช้อนตรงช่วงเอวเล็กน้อยทำให้ดูใส่แล้วดูมีสัดส่วนมีส่วนทรงองค์เอวยิ่งขึ้นค่ะ งานตัวนี้เป็นงานซิปข้างนะคะซิปจะอยู่ด้านนี้ค่ะไปอยู่ด้านซ้ายมือนะคะเป็นงานซิปข้างค่ะเราไม่ได้เป็นซิปหลังให้นะคะตัวนี้จะได้ไม่ผ่าลายดอกค่ะมันจะได้ไม่เสียนะคะไม่เสียลายลูกไม้ค่ะตรงช่วงสะโพกนะคะผ่าให้แบบนี้นะคะเพื่อให้คุณแม่ใส่ได้สะดวกสบายไม่คับไม่ติดสะโพกค่ะเสื้อลูกไม้ของเรานะคะแบบนี้ นี่นะคะทีนี้ขอชี้แจงตั้งแต่ในคลิปเลยนะคะเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะคะแขนเสื้อค่ะสองฝั่งลายจะได้เป็นลายตามนี้นะคะฝั่งทางฝั่งหนึ่งค่ะซ้ายมือแบบนี้มัน จะได้ลายแบบว่าดอกเขาจะเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ลายทางขวามือจะได้ลายเป็นตามนี้นะคะลายคือแขนฝั่งหนึ่งนะคะจะได้ลายแบบว่าลายมันจะเป็นเห็นผ้าแก้วเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็มีดอกมาให้ประมาณนี้นะคะส่วนลายอีกฝั่งหนึ่งค่ะแขนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะได้ลายแน่นๆแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เราเอามาทำราคาให้อยู่ในราคาแค่ 1,250 ราคามันถูกราคาเซลล์ราคาลดราคาน่ารักนะคะเวลาน้ำส้มวางผ้ามันจะวางได้สเปคนี้นะคะมันจะวางได้แบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูลายนะคะคุณแม่น้ำส้มให้ดูลายนะคะลายนี้จะไม่เหมือนลายเดิมนะคะงานค่ะใครยังไม่ได้ผ้าตัวนี้ไปนะคะเดี๋ยวขอพูดให้ฟังนะคะตัวนี้เป็นงานเนื้อผ้าแก้วค่ะเนื้อผ้าแก้วแบบเป็นผ้าแก้วทั้งตัวเลยค่ะเป็นผ้าแก้วแล้วก็ลายดอกกลอยนะคะงานล็อตนี้จะได้เป็นลายนี้ค่ะเป็นลายนี้นะคะดอกรอยที่ว่าอย่างนี้ค่ะรอยแบบรอยจับกลีบขึ้นมาได้เลยนะคะเป็นรอย3มิติรอยแบบนี้เลยค่ะนะคะลายปักคมชัดนะคะผ้าคือผิวสัมผัสคือลื่นดีไม่แข็งไม่สากไม่หยาบไม่คันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะงานลูกไม้ของเราจะรองด้วยผ้าตะข่ายให้นะคะในส่วนที่สัมผัสกับตัวผิวของคุณแม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงเนินอกนะคะหรือว่าเป็นช่วงแขนค่ะในส่วนของตรงช่วงกลางลำตัวคือมีซับในอยู่แล้วนะคะก็คือแขนและก็เนินอกที่เป็นสัมผัสกับผิวโดยตรงของลูกค้าเราจะรองผ้าตะข่ายให้ค่ะแล้วก็รอบคอนะคะมีการเสาะลูกไม้มาประดับตกแต่งให้แบบนี้ค่ะทั้งรอบคอเลยทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะแบบนี้นะคะงานด้านหลังค่ะจะได้ลายเป็นลายนี้นะคะ นี่จะได้ลายเป็นลายนี้นะคะส่วนด้านหน้าจะได้ลายเป็นลายนี้ค่ะลายด้านหน้าคือจะมีดอกเยอะนิดนึงนะคะก็คือให้ดอกไปแน่นๆเต็มๆแบบนี้นะคะวางผ้าเราจะวางผ้าแบบนี้นะคะอย่างที่อธิบายให้ฟังนะคะแขนค่ะฝั่งนี้จะได้ลายแบบนี้นะคะฝั่งขวามือจะได้ลายแบบนี้ค่ะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะได้ลายแบบนี้นะคะจริงๆคือสวยคือดูแล้วคือแบบว่าลงตัวนะคะสวยลงตัวแบบนี้ ในราคาแค่ 1,250 ค่ะคุณแม่ได้ลูกไม้สวยๆใส่ออกงานแค่ 1,250 นะคะงานผ้าแก้วดอกกลอยค่ะ สีที่น้ำส้มใส่ค่ะตัวนี้เป็นสีครีมนะคะตัวนี้เป็นสีครีมเราไม่มีสีขาวนะคะงานลูกไม้ผ้าแก้วตัวนี้ไม่มีขาวค่ะมีเป็นครีมนะคะสีนี้ก็ขายดีนะคะลายก่อนสีนี้ก็ขายดีและสีที่ขายดีที่สุดสีเทาค่ะสีเทาเงินสว่างค่ะสีนี้คือขายดีที่สุดล็อตที่แล้วหมดเร็วกว่าเพื่อนถ้าใครชอบสีเทา สั่งได้เลยนะคะ ซิปจะอยู่ด้านข้างนะคะจะอยู่ด้านข้างซ้ายมือค่ะจะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นซิปค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีเทาให้ดูนะคะอันนี้ให้ดูลายก่อนนะได้เป็นลายนี้นะคะล็อตนี้ได้เป็นลายนี้ค่ะงานดอกรอยคือรอยจริงนี่แหละค่ะรอยแบบรอยจริงเลยนะคะดอกคือสวยมากจริงๆค่ะ พูดเยอะนิดนึงนะตัวนี้เป็นผ้าแปลกผ้าใหม่ผ้าไม่ค่อยมีนะคะก็เลยอาจจะต้องพูดอธิบายเยอะนิดนึงค่ะนี่ค่ะคุณแม่ลายสวยมากราคาแค่ 1,250 เท่านั้นนะคะสีนี้เป็นสีเทาเงินสว่างค่ะสีเทาเงินสว่างนะคะโอเคสีครีมค่ะเดี๋ยวน้องจะไปเปลี่ยนเทาให้ดูแหละอันนี้ครีมนะคะ ครีมค่ะ ลายเดียวกันค่ะสีนี้สีครีมนะคะใครไม่ทันล็อตที่แล้วค่ะคุณแม่ล็อตนี้รีบสั่งเลยล็อตนี้มีสีน้อยด้วยนะคะผ้าพับหนึ่งตัดได้ไม่กี่ตัวค่ะนะคะ นี่ค่ะสีครีมค่ะ รหัส344นะคะสีนี้เป็นสีเทาเงินสว่างค่ะสีที่ต้องบอกว่าไม่อยากเชียร์เยอะเลยนะคะแต่ก็พูดสักหน่อยก็แล้วกันนะคะสีนี้เป็นสีที่ล็อตที่แล้วที่ทำผ้าแก้วมาคือขายดีและก็หมดเป็นสีแรกนะคะสำหรับสีเทาเงินสว่างก็ล็อตนี้344เอามาเสิร์ฟให้แล้วค่ะสีเทาเงินสว่างนะคะของจริงเป็นเทานะคะไม่ใช่ขาวนะเป็นสีเทาค่ะแต่ว่าเป็นสีเทาอ่อนนะคะอย่างที่ชี้แจงไปนะคะงานต้องบอกก่อนเลยว่าแขนนะคะแขนจะได้ตามนี้นะคะด้วยความที่ผ้าเขาเป็นคล้ายๆกับเรียกว่าผ้าลายแบบเป็นเชิงเดียวอะค่ะนะคะด้านบนนะคะมันผ้าด้านบนมันจะมีดอกห่างๆแล้วก็มันจะเป็นผ้าแก้วใช่ไหมคะแล้วก็ด้านล่างค่ะมันก็จะมีดอกถี่ๆนิดนึงเวลาเราวางแพทเทิร์นค่ะเราจะวางก็คือเราจะวางได้แบบนี้นะคะคือฝั่งเนี้ยฝั่งแขนฝั่งเนี้ยจะได้ดอกแบบว่าห่างๆนิดนึงนะคะส่วนแขนฝั่งเนี้ยมันจะได้ดอกแขนแบบถี่ๆนิดนึงนะคะด้วยความที่เอามาทำแบบราคาน่ารักให้นั่นก็คือแค่ 1,250 นะคะก็วางแพทเทิร์นได้แบบนี้นะคะคุณแม่ มันไม่มีผลต่อการสวมใส่เนาะแล้วคือสวยจริงๆถ้าน้ำส้มไม่พูดนะก็คือแบบมันก็คือดูไม่รู้ไม่มีใครสังเกตหรอกนะคะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วคืออยากจะซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะก็เลยพูดดีกว่านะเวลาได้ไปนะคะจะได้ไม่ต้องตกใจนะว่าจะได้ลายแบบนี้นะคะ สวยมากลายนี้คือสวยกว่าลายก่อนด้วยและคือมาน้อยกว่าครั้งก่อนด้วยคือแล้วก็คือมาแค่2สีด้วยนะคะนั่นก็คือมีสีครีมแล้วก็สีเทาค่ะนะคะสีครีมนะคะตัวนี้เป็นครีมไข่นะคะได้ลายนี้นะได้ลายเดียวกันนะคะได้ลายนี้อันเนี้ยลายล็อตเนี้ยแน่นกว่าลายเดิมด้วยนะคะนี่ได้ลายนี้ลายสวยมากจำเป็นต้องซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเพราะว่าคือสีเขาอะมันเป็นสีอ่อนมันเป็นสีอ่อนเวลามันแบบมองไปไกลแล้วมันอาจจะไม่ชัดนะแต่คือของจริงแบบสวยชัดแบบตะโกนเลยคุณแม่แล้วก็ดอกคือลอยค่ะลอยแบบเป็นรอยจับกลีบได้เลยเนี่ยค่ะรอยแบบจับกลีบได้เลยนะคะนี่ลายแน่นมากนะคะด้านหน้าคุณแม่จะได้ลายแน่นๆแบบนี้นะด้านหลังนะคะไม่ต้องตกใจจะได้ลายแบบนี้นะคือมันไม่ใช่ไม่มีลายนะคะมันมีลายแต่ลายมันจะห่างนิดนึงนะคะอย่างที่อธิบายว่าผ้ามันเป็นยังไงให้ฟังนะคะผ้ามันเป็นแบบนี้นะคะเวลาวาง pattern มันจะต้องวางได้แบบนี้นะคะสวยมากทั้ง2สีเลยทั้งสีเทาเงินสว่างแล้วก็สีครีมค่ะสีผ้าแก้วมันจะเป็นสีโทนแบบพาสเทลมันจะเป็นโทนใสๆโทนอ่อนๆแบบนี้นะคะล็อตนี้มาแค่2สีค่ะสีเทาและก็สีครีมนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะขอพูดเยอะนิดนึงเพราะว่างานผ้าตัวนี้มันเป็นผ้าที่แปลกใหม่ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะจำเป็นต้องอธิบายต้องพูดเยอะนิดนึงนะคะสีครีมค่ะ สีครีมนะคะสวยมากต้องซูมให้ดูเนาะถึงจะเห็นลายนะสีครีมค่ะแล้วก็สีเทานะคะนี่ สีเทาค่ะไซส์นะคะรอบอกจริงบวก2นิ้วเป็นไซส์เสื้อยกตัวอย่างเช่นอกจริง38ต้องใส่เสื้อ40นะคะแต่ถ้ามีปัญหามีพุงนะมีอะไรนะแจ้งได้ค่ะเดี๋ยวเราปรับไซส์ให้นะคะสำหรับไซส์ปกติ36 38 40 42 44นะคะราคา 1,250 บาทค่ะถ้าไซส์พิเศษค่ะ46ขึ้นไปสามารถสั่งตัดได้นะคะก็คือโทรมาสอบถามได้ค่ะหรือว่าถ้าจะให้ปรับ pattern ให้อ่ะคุณแม่อกเล็กนะแต่มีพุงค่ะก็โทรมาสอบถามแล้วก็ปรึกษาไซส์ได้ค่ะสำหรับไซส์ที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไซส์นะคะขออนุญาตรับชำระเงินเต็มจำนวนนะคะไม่มีปลายทางค่ะ นี่นะคะสีเทาเงินสว่างค่ะ เสื้อตัวนี้ลูกไม้ตัวนี้ค่ะคือใส่ออกงานได้หรือใส่ในชีวิตประจำวัน match กับกางเกงได้เลยค่ะมันแบบว่ามันดูไม่ได้เป็นลูกไม้แบบจ๋าขนาดนั้นนะคะก็คือใส่ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนใส่ทำงานได้ด้วยค่ะสวยนะคะในราคาแค่ 1,250 ค่ะ ด้านหน้านะคะแขนก็คือกำลังดีเลยค่ะแบบนี้นะคะด้านหลังค่ะ ฝากรุ่นผ้าแก้วไว้ด้วยนะคะถ้าใครเห็นคลิปแล้วคือรอคอยลูกนี้อยู่ก็คือโทรมาสั่งได้เลยอย่างที่บอกไปผ้ามีน้อยมากและพับหนึ่งตัดได้ไม่กี่ตัวเท่านั้นค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ